สวัสดีครับ ผมอิทธิพัฒน์บริษัท Landex วันนี้เราจะมารีวิวตัว Canon ct-50 นะครับ เป็น digital timer รุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยม ไล่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ ct-30 ct-40 แล้ว นะครับ โดยมาตรฐานของ Canon เองเขาก็ค่อนข้างจะผลิตสินค้ามาได้มาตรฐานอุตสาหกรรม โดยทั่วๆไปพอสมควรนะครับ ตัวนี้มีการพัฒนาจากตัวเดิมมาในระดับหนึ่งเลยก็คือ ตัวขาตั้งสามารถดัดแปลงได้ใช้ได้ทั้ง magnet และเป็น stand เหมือนเดิม บวกคลิปเนี่ยเขาตั้งใจจะทำตัวระบบคลิปให้มันดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วทำเป็น strap hold ได้อีก นะครับ รวมถึง งานนี้ก็จับเวลาได้ 24 ชั่วโมง ครอบคลุมการใช้งานได้มากมายมากขึ้นนะครับ ในสำหรับ user หลาย ๆ แขนงทั้งอุตสาหกรรม แล้วก็ทั้ง user ตามบ้านธรรมดา ตัวเรือนทำมาจากพลาสติก antibacterial เหมือนเดิมนะครับ สามารถลดการเกาะติดของเชื้อโรคได้นะครับ นะฮะตัวคลิปตัว stand ตัว strap hold ตามที่แจ้งเมื่อครู่ แล้วก็เป็น magnet นะครับ สามารถ display เวลาเป็นนาฬิกาปกติได้นะฮะ สามารถเลือกเป็น 12 หรือ 24 ชั่วโมงได้นะครับ จับเวลาได้สูงสุด ก็คือ 23 ชั่วโมง 59 นาที 59 วินาทีนะครับ เปิดปิดเสียงได้ แบตเตอรี่ที่ใช้งานของตัวนี้ใช้ LR-44 เป็นแบตเตอรี่กระดุม 1 ก้อนนะครับ ขนาดอยู่ที่ 61มิลลิเมตรคูณ 76มิลลิเมตรคูณ 28.5มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก 66 กรัม แล้วก็ผลิตในจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน นะครับ มีคู่มือ 3-4 ภาษาเลย นะครับ คู่มือและวิธีใช้งาน สามารถดูละเอียดได้ มีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอินโดนีเซีย ภาษาเวียดนาม แล้วก็ภาษาเกาหลีนะครับ มี 4 ภาษา เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ โดยการทำงานของตัวเครื่องเนี่ย โหมดการทำงานก็มีคร่าวๆแค่ 3 โหมด นะครับ basic พื้นฐาน นะครับ รูปร่างหน้าตาตัวเครื่องทำมาได้ดูดีทีเดียวนะครับ หน้าจอใหญ่ แก้ปัญหาคอมเมนต์ของลูกค้าต่างๆ ที่คอมเมนต์ว่า ct-40 ใช้งานยาก แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งที่ ct-50 มีการตัดตัวปุ่ม 1-0 ออกนะครับทำให้การใช้งานอาจจะไม่ค่อยชินสำหรับคนที่คุ้นชิน Canon แล้วเจอรุ่นนี้เข้าไปก็อาจจะรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยนะครับ เราจะดึงตัวนี้เพื่อที่จะเปิดนะครับ เปิดการทำงาน โอเค มีเสียงขึ้นมาแล้วนะครับ เรากดโหมด นะครับ โหมดมี count up timer ก็คือ count down นะครับ โหมดตัวนี้คือ time คือเวลานะครับ ในโหมด time เนี่ยเราสามารถเปิดปิดเสียงได้ นะครับ กดโหมดค้างเพื่อที่จะปิดเสียง เห็นไหมฮะ แล้วกดโหมดค้าง เพื่อที่จะเปิดเสียงนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะ กดเคลียร์เนี่ยเป็น 12 เป็น10โหมด 12 หรือโหมด 24 จะสังเกตมี AM ขึ้นนะครับ ถ้า AM PM ขึ้นมาจะเป็นโหมด 12 นะครับ ถ้าเกิดไม่มีคือจะวิ่งเป็น 24 ชั่วโมงนะครับ หมดเวลาก็มีประมาณนี้ ถ้ากดเคลียร์ค้าง 2 วิจะเป็นการตั้ง นะครับ อันนี้คือการตั้งเวลา พื้นฐานก็คือเนี่ยตั้งปกติเลยครับ นะครับ กดชั่วโมงนาทีวินาทีพื้นฐานง่ายๆนะครับ กด start stop เพื่อเป็นการ enter นะครับ เวลาก็จบนะฮะ จากนั้นกดโหมดเพื่อ count up count up ก็ไม่มีอะไรเลยครับ กด start เพื่อเริ่ม นะครับ กด stop เพื่อหยุด แล้วก็กด clear ปัดศูนย์ นะครับ จากนั้นก็อีกโหมดหนึ่งโหมด timer โหมด timer นี่เราต้องตั้งเวลาก่อน ก็จะกดตั้งเวลาเข้าไปกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ จากนั้นกด start stop เพื่อ accept เวลาที่เราตั้ง จากนั้นกด start เพื่อเริ่มทำงาน นะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงใกล้ๆ เมื่อสักครู่ย้ายมาอยู่ข้างหน้าไมค์นะครับ กด stop เพื่อหยุด แล้วเวลามันจะเด้งกลับไปอยู่ที่ เวลาที่เราตั้งครั้งแรกเหมือนเดิมนะครับ กดเคลียร์เพื่อปรับศูนย์ นะครับ การใช้งานคร่าวๆก็เท่านี้เลยครับ ไม่มีอะไรพิเศษ นะครับ ง่ายๆสะดวกมาก แล้วก็พลาสติก เนื้อพลาสติกถ้า อยากให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสเองเหมือนกัน เพราะว่าเนื้อพลาสติก เป็นเนื้อพลาสติกที่ค่อนข้างจะ clean มากนะครับ เป็นสัมผัสที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ตัว stand ตัวที่หนีบ ใช้งานง่ายครับ ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปนะครับ แม่เหล็กดูดติดได้ดี ตรงตัวนี้เป็นเหล็กนะฮะ ยังดูดติดค่อนข้างดี เป็น stand ได้ เป็นที่หนีบเข็มขัดได้ตามที่เห็นนะครับ สามารถตั้งได้จริงนะฮะ องศาการตั้งก็พอสมควรใช้ได้เลย นะครับ ใช้ถ่าน LR-44 1 ก้อน การทำงานง่ายมากครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจก็ติดต่อกันได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ โอเค อย่างนั้นวันนี้ก็จบการรีวิวตัว Canon ct-50 แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ